สายพันธุ์แมวยอดนิยมในไทย คุณเคยสงสัยไหมว่า สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่นอนขดตัวอยู่ปลายเท้าของคุณ อาจไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่อาจเป็นผู้กุมชะตาชีวิต เป็นผู้นำโชคลาภ หรือแม้แต่เป็นผู้นำพาความวิบัติมาสู่บ้านของคุณได้ แมวไม่ได้เป็นเพียงผู้ล่าหนู แต่พวกมันคือทูตทางวิญญาณที่มนุษย์กราบไหว้บูชามานับพันปี วันนี้ผมจะเปิดเผยความลับของสิบสายพันธุ์แมวที่กำลังครองเมืองไทย พลิกหน้าประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ตั้งแต่แมวศักดิ์สิทธิ์ในวัดหลวง ไปจนถึงการทดลองทางพันธุกรรมที่แลกมาด้วยความเจ็บปวด หากคุณเชื่อว่าแมวมีเก้าชีวิต และเชื่อว่าเรื่องบังเอิญไม่มีจริง กดไลค์คลิปนี้เพื่อส่งต่อพลังงานดีๆ และพิมพ์คำว่าศรัทธาลงในคอมเมนต์ แล้วเราจะเดินทางเข้าสู่โลกของพวกมันไปพร้อมกัน ตอนที่หนึ่ง ในดินแดนสยามที่เต็มไปด้วยความเชื่อและไสยเวท มีสมุดข่อยโบราณเล่มหนึ่งที่ถูกกล่าวขานกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา นั่นคือตำราดูแมว มรดกทางวัฒนธรรมที่ไม่ได้บันทึกเพียงแค่วิธีการเลี้ยงดู แต่บันทึกชะตากรรมของผู้เลี้ยงเอาไว้ด้วย ในยุคที่ไฟสงครามยังไม่มอดไหม้กรุงศรี บรรพบุรุษของเราเชื่อว่าแมวคือเครื่องรางที่มีชีวิต คือสื่อกลางระหว่างโลกมนุษย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และแม้กาลและเวลาจะล่วงเลยมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความขลังของสายพันธุ์มงคลเหล่านี้ก็ยังไม่เสื่อมคลาย เปิดประเดิมด้วยราชินีแห่งแมวไทย ผู้ครอบครองสมญานามเพชรแห่งดวงจันทร์ หรือที่เราเรียกขานกันว่าวิเชียรมาศ นี่ไม่ใช่แมวธรรมดาที่ใครก็นึกจะเลี้ยงได้ในอดีต เพราะตามจารึกแล้ว แมวชนิดนี้ถูกสงวนไว้เลี้ยงดูเฉพาะในรั้วในวัง หรือตามอารามหลวงชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น ตำนานเล่าว่าวิเชียรมาศทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์วิญญาณ เมื่อเจ้านายชั้นสูงสิ้นชีพลง ร่างของแมววิเชียรมาศจะถูกนำไปไว้ในสุสานเพื่อรองรับดวงวิญญาณให้เดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดี ลักษณะเด่นที่เปรียบเสมือนรหัสลับทางพันธุกรรม คือแต้มสีเข้มทั้ง เก้า จุดบนร่างกาย ที่หน้ากาก หู ขา หาง และอวัยวะเพศ ตัดกับพื้นขนสีครีมอ่อนดั่งสีของดอกบัวสัตบงกช ดวงตาสีฟ้าประกายสดใสนั้น เล่ากันว่าสามารถมองเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นได้
ถัดมาคืออาคันตุกะจากที่ราบสูง ผู้มาพร้อมกับสีแห่งเมฆฝน นั่นคือ แมวโคราช หรือแมวสีสวาดต้นกำเนิดจากอำเภอพิมาย ที่ถูกยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ หากวิเชียรมาศคือตัวแทนของความสูงส่ง โคราชก็คือตัวแทนของวิถีชีวิตชาวบ้านและเกษตรกรรม สีขนของมันไม่ใช่สีเทาด้านๆ แต่เป็นสีเทาเงินยวงที่โคนขนขุ่นมัวเหมือนเมฆฝนตั้งเขา และปลายขนเป็นสีเงินระยิบระยับเมื่อต้องแสงแดด ดวงตาสีเขียวสดใส เปรียบดั่งต้นข้าวกล้าที่กำลังงอกงาม ความเชื่อเรื่องแมวโคราชนั้นฝังรากลึกถึงขั้นมีพิธีกรรม แห่นางแมว เพื่อขอฝน ยามใดที่แผ่นดินแห้งแล้ง ชาวบ้านจะอุ้มแมวสีสวาดใส่ตะกร้า แห่ไปรอบหมู่บ้าน เชื่อว่าเสียงร้องของมันจะส่งไปถึงพญาแถน ให้ประทานฝนลงมาชุบชีวิตผู้คน นอกจากเรื่องฟ้าฝนแล้ว โคราชยังเป็นแมวแห่งความรัก ใครที่ได้รับแมวโคราชเป็นของขวัญคู่กันในวันแต่งงาน เชื่อว่าจะครองคู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ลักษณะพิเศษที่สังเกตได้ง่าย คือใบหน้ารูปหัวใจที่แสดงออกถึงความรักและความผูกพันที่มีต่อเจ้าของอย่างสุดซึ้ง แมวโคราชมีประสาทสัมผัสที่ไวมาก หูดี จมูกไว และมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสูงมาก หากคุณเป็นคนที่มันเลือกแล้ว มันจะรักและหวงแหนคุณยิ่งกว่าสิ่งใด ราคาค่าตัวของแมวเมฆฝนนี้ก็สมศักดิ์ศรีความเป็นแมวมงคล มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่น ขึ้นอยู่กับความสวยงามและความครบถ้วนตามตำรา การเลี้ยงแมวไทยโบราณทั้งสองสายพันธุ์นี้ ไม่ใช่เพียงแค่การหาสัตว์เลี้ยงมาแก้เหงา แต่มันคือการสืบสานตำนาน
คือการอนุรักษ์มรดกที่มีชีวิตของชาติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กระแสการเลี้ยงแมวไทยกำลังกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเทรนด์แฟชั่น แต่เพราะผู้คนเริ่มโหยหาที่พึ่งทางใจ และเชื่อว่าการมีสัตว์มงคลอยู่ใกล้ตัว จะช่วยเสริมบารมี และนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เรื่องราวของแมวไทยยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในตอนหน้าเราจะไปพบกับความลับที่ถูกซ่อนเร้นของแมวขาวปลอด และโศกนาฏกรรมของความน่ารักที่แลกมาด้วยความเจ็บปวดของแมวหูพับ ตอนที่สอง จากตำนานแมวในสมุดข่อยโบราณ เราเดินทางมาสู่ความลึกลับที่ซ่อนเร้นอยู่ในประวัติศาสตร์ช่วงรัตนโกสินทร์ เรื่องราวของขาวมณีหรือขาวปลอด แมวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นดั่งความลับแห่งสยาม คุณรู้หรือไม่ว่า ขาวมณีไม่ได้มีชื่อปรากฏอยู่ในตำราแมวมงคล สิบเจ็ด ชนิดในสมัยอยุธยา แต่มันกลับมาปรากฏตัวอย่างโดดเด่นในสมัยรัชกาลที่ห้า เรื่องเล่าขานกันว่า หล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ทรงโปรดปรานแมวชนิดนี้มาก ถึงขั้นต้องซ่อนพวกมันไว้จากสายตาชาวต่างชาติ แล้วมอบแมววิเชียรมาศให้ทูตอังกฤษไปแทน เพื่อเก็บรักษาสายพันธุ์ขาวมณีไว้เป็นสมบัติส่วนพระองค์ ความงดงามของขาวมณีอยู่ที่ความบริสุทธิ์ ขนสีขาวสะอาดทั่วทั้งตัวราวกับสำลี ไม่มีสีอื่นเจือปนแม้แต่เส้นเดียว แต่สิ่งที่ทำให้ขาวมณีกลายเป็นที่ต้องการของนักสะสม และสายมูเตลูทั่วโลกคือดวงตา ยิ่งถ้าเป็นขาวมณีตาสองสี ข้างหนึ่งเป็นสีฟ้าดั่งท้องทะเล อีกข้างเป็นสีเหลืองอำพันดั่งพลอยบุษราคัม แล้วแล้วก็ราคาค่าตัวจะพุ่งสูงขึ้นไปแตะหลักหมื่น หรืออาจถึงหลักแสนบาทในตลาดต่างประเทศ ความเชื่อในยุคปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยกย่องให้แมวตาสองสีเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ใครมีไว้ครอบครองจะช่วยดึงดูดทรัพย์สินเงินทอง และเสริมบารมีให้แก่ผู้เลี้ยง แต่อนิจจา ภายใต้ความงามดั่งอัญมณีนี้ ธรรมชาติได้ซ่อนคำสาปเอาไว้ ยีนที่ควบคุมสีขนขาวและดวงตาสีฟ้านั้น มักมาพร้อมกับความบกพร่องทางการได้ยิน แมวขาวมณีจำนวนมาก เกิดมาพร้อมกับอาการหูหนวก ซึ่งเจ้าของต้องดูแลด้วยความเข้าใจและระมัดระวังเป็นพิเศษ แม้หูจะไม่ได้ยิน แต่พวกมันชดเชยด้วยความขี้เล่น แสนรู้ และพลังงานที่ล้นเหลือ มันเป็นแมวที่ไม่เคยอยู่นิ่ง ชอบสำรวจ
และเข้ากับคนแปลกหน้าได้ง่ายจนน่าตกใจ ใครที่คิดจะเลี้ยงขาวมณีต้องเตรียมใจรับมือกับความซุกซนที่มาพร้อมกับความเงียบงันนี้ให้ดี ข้ามฝั่งจากความงามแบบไทยๆ มาสู่ความนิยมที่มาแรงแซงทางโค้งจากฝั่งตะวันตก นั่นคือ สก๊อตติชโฟลด์ แมวหน้ากลม หูพับ ที่ดูเหมือนนกฮูกตัวน้อยๆ ความน่ารักของมันสะกดจิตคนไทยให้ตกหลุมรักจนถอนตัวไม่ขึ้น แต่คุณรู้ไหมว่า เบื้องหลังใบหน้าที่น่าเอ็นดูนี้ คือเรื่องราวของความเจ็บปวดที่น่าเศร้า จุดเริ่มต้นของ สก๊อตติชโฟลด์ มาจากแมวโรงนาตัวหนึ่งในสกอตแลนด์ ชื่อว่าซูซี่ ที่เกิดมาพร้อมกับหูที่พับตกลงมา การกลายพันธุ์ตามธรรมชาตินี้ ถูกนำมาพัฒนาสายพันธุ์ต่อจนกลายเป็นแมวยอดฮิต แต่สิ่งที่นักเพาะพันธุ์บางกลุ่มอาจไม่ได้บอกคุณคือ ลักษณะหูพับนั้นเกิดจากโรคทางพันธุกรรมที่เรียกว่าภาวะกระดูกอ่อนเจริญผิดปกติ ยีนตัวเดียวกับที่ทำให้หูของมันพับลง ก็ส่งผลให้กระดูกข้อต่อทั่วร่างกายของมันผิดปกติไปด้วย แมวหูพับทุกตัวมีความเสี่ยงที่จะเจ็บปวดจากข้อต่ออักเสบ ข้อเสื่อม ขาและหางแข็งเกร็ง ทุกย่างก้าวที่ดูน่ารักอาจแลกมาด้วยความทรมานที่มันพูดไม่ได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้ความจริงเรื่องปัญหาสุขภาพจะถูกเปิดเผยมากขึ้น แต่ความต้องการในตลาดไทยก็ยังสูงลิ่ว ราคาของ Scottish Fold มีตั้งแต่หลักพันสำหรับเกรดเลี้ยงเล่น ไปจนถึงหลักแสนสำหรับเกรดประกวดที่นำเข้า ผู้เลี้ยงที่แท้จริงต้องไม่ใช่แค่หลงใหลในความน่ารัก แต่ต้องมีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ต้องพร้อมที่จะดูแลรักษาสุขภาพข้อต่อของพวกมันไปตลอดชีวิต ต้องหมั่นพาไปตรวจเช็คและให้ยาบำรุง นี่คือบททดสอบของความรักที่แท้จริง ว่าคุณรักมันที่รูปลักษณ์ภายนอก หรือรักที่จะดูแลชีวิตหนึ่งให้ดีที่สุด
เรื่องราวของแมวยังสะท้อนให้เห็นถึงสองด้านของเหรียญ ด้านหนึ่งคือความศรัทธาและความงามที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ อีกด้านหนึ่งคือความงามที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้น โดยแลกมาด้วยสุขภาพของสัตว์ ในตอนต่อไปเราจะพาไปพบกับเหล่าผู้พิชิตจากต่างแดน แมวที่เคยเป็นนักล่าบนเรือสำเภาสู่การเป็นเจ้านายที่นอนตากแอร์ในคอนโดหรู และการเปลี่ยนแปลงของค่านิยมที่ทำให้สีขนกลายเป็นเครื่องบ่งบอกฐานะ ตอนที่ สาม
เมื่อโลกหมุนเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์แมวไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ประจำถิ่นอีกต่อไป การเดินทางข้ามมหาสมุทรของเหล่านักล่าหนูในอดีต ได้แปลเปลี่ยนเป็นเส้นทางการค้ามูลค่ามหาศาลในปัจจุบัน วันนี้เราจะพูดถึงสองสายพันธุ์มหาอำนาจจากตะวันตก ที่เข้ามาตีตลาดและยึดครองพื้นที่หัวใจคนไทยไปเกือบครึ่งประเทศ นั่นคือ อเมริกันชอร์ตแฮร์และบริติชชอร์ตแฮร์ เรื่องราวของพวกมันคือตำนานของผู้ใช้แรงงานที่ไต่เต้าขึ้นมาสู่ชนชั้นสูง เริ่มกันที่นักผจญภัยจากแดนไกล อเมริกันชอร์ตแฮร์ บรรพบุรุษของพวกมันคือแมวนักล่าที่โดยสารมากับเรือเมฟลาเวอร์ เรือประวัติศาสตร์ที่พาผู้ตั้งถิ่นฐานไปสู่ทวีปอเมริกา ในยุคนั้น หน้าที่ของพวกมันไม่ใช่การนอนอ้อนเจ้าของ แต่คือการทำสงครามกับฝูงหนูที่จ้องจะทำลายเสบียงอาหาร ความแข็งแกร่ง อดทน และสัญชาตญาณนักล่าที่เฉียบคม ถูกหล่อหลอมผ่านกาลเวลาและการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ทำให้สายพันธุ์นี้ขึ้นชื่อเรื่องสุขภาพที่แข็งแรง ทนทาน และอายุยืนยาว ในเมืองไทย ลายที่ได้รับความนิยมสูงสุดจนกลายเป็นภาพจำ คือลายคลาสสิกแท็บบี้หรือลายสลิดวงก้นหอยสีเงินตัดดำที่คมชัด อเมริกันชอร์ตแฮร์ปรับตัวเก่งเข้ากับอากาศร้อนชื้นของบ้านเราได้ดีเยี่ยม นิสัยของมันมีความเป็นมิตร ขี้เล่น แต่ก็ยังแฝงความเป็นนักล่าอยู่ลึกๆ มันคือแมวสามัญประจำบ้านที่ราคาจับต้องได้ เริ่มต้นที่หลักพันบาท ทำให้มันกลายเป็นแมวนอกตัวแรกของใครหลายๆ คน แต่ระวังให้ดี เพราะความกินเก่งอยู่ง่ายของมัน อาจทำให้แมวนักล่ากลายร่างเป็นถังแก๊สเดินได้ หากคุณไม่ควบคุมอาหาร ข้ามฝั่งกลับมาที่ทวีปยุโรป กับสายพันธุ์ที่เก่าแก่ยิ่งกว่า British Shorthair สุภาพบุรุษจากเกาะอังกฤษที่มีประวัติยาวนานกว่า สองพัน ปี เชื่อกันว่าพวกมันติดตามกองทัพโรมันเพื่อบุกเบิกเกาะอังกฤษ ทำหน้าที่พิทักษ์เสบียงในค่ายทหาร จากแมวทหารผู้บึกบึน กลายมาเป็นต้นแบบของแมวเชสเชียร์ในนิยายอลิสในดินแดนมหัศจรรย์ ด้วยใบหน้ากลม แก้มยุ้ย และรอยยิ้มที่ดูมีเลสไน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กระแสความนิยมของ British Shorthair ในไทยได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากเดิมที่สีสวาดหรือสีเทาบลูคือสัญลักษณ์ของความคลาสสิก
ตอนนี้เทรนด์ได้เปลี่ยนไปสู่ความหรูหราของสีทองและสีเงิน โดยเฉพาะรหัสสีหายากอย่าง Golden และ Silver Shaded ที่ปลายขนเป็นสีเงินหรือทองระยิบระยับ แมวสีเหล่านี้กลายเป็นเครื่องบ่งบอกฐานะทางสังคม ราวกับเจ้าของได้ครอบครองทองคำที่มีชีวิต ราคาค่าตัวของแมวสีพิเศษนี้พุ่งสูงไปถึงหลายหมื่นบาท หรืออาจแตะหลักแสนสำหรับเกรดนำเข้า ความนิยมใน British Shorthair ไม่ได้มาจากรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียว แต่มาจากนิสัยที่รักสงบและมีความเป็นผู้ดีสูง พวกมันไม่ใช่แมวที่เรียกร้องความสนใจ ไม่โวยวาย ชอบนั่งมองเจ้าของอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เหมาะอย่างยิ่งกับวิถีชีวิตคนเมืองที่อาศัยในคอนโดมิเนียม และต้องออกไปทำงานทั้งวัน การกลับมาบ้านแล้วเจอเจ้าก้อนขนหนานุ่มนั่งรออยู่อย่างเงียบๆ คือความสุขที่หาที่เปรียบไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ความเงียบขรึมนี้ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจและโรคอ้วน ผู้เลี้ยงจึงต้องใส่ใจดูแลสุขภาพของสุภาพบุรุษขนฟูนี้ให้ดี เรื่องราวการเดินทางของสายพันธุ์แมว สะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการของความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ จากคู่หูในการทำงาน แลกเปลี่ยนผลประโยชน์ สู่การเป็นสมาชิกในครอบครัวที่ได้รับการดูแลประคบประหงม แต่ทว่าความต้องการในความสวยงามและความสะดวกสบายของมนุษย์ ยังนำไปสู่การสร้างสรรค์สายพันธุ์ใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความขี้เกียจ ซึ่งเราจะได้เจาะลึกกันในตอนต่อไป กับราชินีขนฟูที่บัลลังก์กำลังสั่นคลอน และฝาแฝดขนสั้นที่ก้าวขึ้นมาแทนที่ ตอนที่ สี่ หากจะกล่าวถึงความหรูหราและสง่างามในโลกของแมว คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า เปอร์เซียคือราชินีที่ครองบัลลังก์นี้มาอย่างยาวนาน โดยขนที่ยาวสลวยดังแพรไหม ใบหน้าบี้แบนที่เป็นเอกลักษณ์ และดวงตากลมโตที่ดูเหมือนตุ๊กตา เปอร์เซียเคยเป็นแมวที่ได้รับความนิยมสูงสุดอันดับหนึ่งของโลกและของไทย แต่ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน บัลลังก์ของราชินีองค์นี้กำลังสั่นคลอน และผู้ท้าชิงที่ก้าวขึ้นมานั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นญาติสนิทที่มีหน้าตาเหมือนกันราวกับแกะ เพียงแต่ถอดเสื้อคลุมขนยาวทิ้งไป เปอร์เซียคือสัญลักษณ์ของความฟุ้งเฟ้อในยุคก่อน
การเลี้ยงแมวเปอร์เซียต้องอาศัยความทุ่มเทอย่างสูง ทั้งเวลาและความอดทน ในการแปรงขนวันละหลายชั่วโมง เพื่อไม่ให้ขนพันกันเป็นก้อนสางกระตัง
นิสัยของเปอร์เซียนั้นรักสงบ ไม่ชอบกระโดดโลดเต้น ชอบนอนนิ่ง ๆ ให้คนมาชื่นชมความงาม ราวกับรู้ตัวว่าตัวเองคือประติมากรรมที่มีชีวิต แต่ด้วยวิถีชีวิตที่รีบเร่งของคนรุ่นใหม่ ภาระในการดูแลขนจึงกลายเป็นอุปสรรคสำคัญ นี่คือจุดกำเนิดของ Exotic Shorthair หรือที่วงการแมวเรียกกันติดตลกว่า เปอร์เซียสำหรับคนขี้เกียจ มันคือผลผลิตจากการผสมข้ามสายพันธุ์ ระหว่างเปอร์เซียกับอเมริกันชอร์ตแฮร์ เพื่อคงลักษณะหน้าบี้ โครงสร้างตัวป้อม และนิสัยที่น่ารักของเปอร์เซียเอาไว้ แต่ตัดทอนขนที่ยาวรุงรังออกไป เหลือเพียงขนสั้นหนานุ่มเหมือนกำมะหยี่ที่ดูแลง่ายกว่ามาก การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนี้ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้อย่างตรงจุด ทำให้ Exotic Shorthair ก้าวขึ้นมาเป็นขวัญใจคนใหม่อย่างรวดเร็ว แต่ภายใต้ความน่ารักของใบหน้าบี้แบน ทั้งเปอร์เซียและ Exotic Shorthair ต่างต้องแบกรับชะตากรรมทางพันธุกรรมร่วมกัน นั่นคือโครงสร้างกะโหลกศีรษะที่ผิดรูป ซึ่งนำมาสู่ปัญหาสุขภาพเรื้อรัง รูจมูกที่ตีบเล็กทำให้พวกมันหายใจลำบาก มักนอนกรนเสียงดัง และเสี่ยงต่อภาวะลมแดดได้ง่ายกว่าแมวทั่วไปในอากาศร้อนระอุของเมืองไทย ท่อน้ำตาที่อุดตันทำให้เกิดคราบน้ำตาไหลเปรอะเปื้อนใบหน้าตลอดเวลา เจ้าของต้องคอยเช็ดทำความสะอาดให้อย่างสม่ำเสมอ ไม่เช่นนั้นอาจเกิดการติดเชื้อและผิวหนังอักเสบได้ ราคาค่าตัวของทั้งสองสายพันธุ์นี้มีความหลากหลายมาก ตั้งแต่หลักพันสำหรับเกรดเลี้ยงเล่น ไปจนถึงหลักหมื่นและหลักแสนสำหรับเกรดประกวดที่มีหน้าตาถูกต้องตามมาตรฐานสายพันธุ์ การเลือกเลี้ยงแมวกลุ่มนี้จึงไม่ได้มองแค่ความสวยงาม แต่ต้องมองลึกไปถึงความพร้อมในการดูแลสุขภาพที่เปราะบางของพวกมันด้วย เรื่องราวของเปอร์เซียและ Exotic Shorthair สะท้อนให้เห็นค่านิยมของมนุษย์ที่พยายามปรับเปลี่ยนธรรมชาติให้เข้ากับความต้องการของตนเอง เราต้องการความสวยงาม แต่ไม่อยากยุ่งยาก เราต้องการความน่ารัก แต่บางครั้งก็ลืมคำนึงถึงคุณภาพชีวิตของสัตว์
ในตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ เราจะไปพบกับความสุดโต่งของวงการแมว สองสายพันธุ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตัวหนึ่งไร้ขนจนดูเหมือนมนุษย์ต่างดาว อีกตัวหนึ่งใหญ่โตและอ่อนนุ่มเหมือนตุ๊กตาผ้า บทสรุปของจักรวาลแมวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนต่อไป
ตอนที่ ห้า เดินทางมาถึงบทสุดท้ายของตำนานแมวแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะพาไปสำรวจขอบเขตของความแปลกประหลาดและความมหัศจรรย์พันลึก กับสองสายพันธุ์ที่ท้าทายจินตนาการที่สุด สายพันธุ์หนึ่งเปรียบเสมือนผู้มาจากต่างดาวที่ไร้เกราะป้องกัน อีกสายพันธุ์หนึ่งคือยักษ์ใหญ่ที่มีหัวใจอ่อนโยนดั่งทารก เริ่มกันที่สฟิงซ์แมวที่มักถูกเข้าใจผิดและถูกมองด้วยสายตาหวาดกลัวจากคนที่ไม่รู้จัก รูปลักษณ์ที่ปราศจากขน ผิวหนังย่นยับ และดวงตาที่ปูดโปนทำให้มันดูเหมือนสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก แต่ความจริงแล้วสฟิงซ์ไม่ได้ไร้ขนเสียทีเดียว ผิวของมันปกคลุมด้วยขนอ่อนนุ่มบางเบาคล้ายผลลูกพีชหรือสัมผัสของหนังกลับชั้นดี ความเข้าใจผิดที่ร้ายแรงที่สุดคือ คนมักคิดว่าสฟิงซ์เลี้ยงง่ายไม่ต้องดูแลขน แต่ในความเป็นจริง การดูแลสฟิงซ์นั้นซับซ้อนยิ่งกว่าแมวมีขนเสียอีก เพราะไม่มีขนคอยดูดซับน้ำมันจากผิวหนัง ร่างกายของสฟิงซ์จะเหนียวเหนอะหนะและสกปรกง่ายมาก เจ้าของต้องอาบน้ำและเช็ดตัวให้พวกมันเป็นประจำทุกสัปดาห์ ไม่เช่นนั้นคราบน้ำมันจะเลอะติดเสื้อผ้าและที่นอน นอกจากนี้สฟิงซ์ยังมีอัตราการเผาผลาญพลังงานที่สูงมาก เพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกายให้คงที่ทำให้พวกมันกินจุอย่างไม่น่าเชื่อ และผิวหนังที่บอบบางก็เสี่ยงต่อการถูกแดดเผาและแพ้อากาศเย็น การเลี้ยงสฟิงซ์จึงเปรียบเสมือนการดูแลเด็กทารกที่ต้องการความใส่ใจตลอดเวลา แลกมาด้วยนิสัยที่ขี้อ้อนและติดคนเป็นที่สุด ราคาของสฟิงซ์เริ่มต้นที่หลักหมื่น และอาจพุ่งไปถึงหลักแสนหากเป็นลักษณะพิเศษ เช่น ตาสองสีหรือขาสั้น ปิดท้ายด้วย แร็กดอล ยักษ์ใหญ่ใจดีที่มีต้นกำเนิดจากแคลิฟอร์เนีย ชื่อของมันแปลตรงตัวว่าตุ๊กตาผ้าเก่าๆ เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณอุ้มมันขึ้นมา ร่างกายอันใหญ่ตัวของมันจะทิ้งตัวอ่อนปวกเปียกไปกับอ้อมแขนของคุณทันที แสดงถึงความไว้เนื้อเชื่อใจและการผ่อนคลายขั้นสูงสุด
แร็กดอลคือแมวที่มีขนาดใหญ่ ขนกึ่นยาวนุ่มสลวย และดวงตาสีฟ้าที่สะกดทุกสายตา มันคือส่วนผสมที่ลงตัวของความงามและความอ่อนโยน